สายลมรักไม่ร้างลา สิบห้าปี เอกไม่เคยลืมสัมผัสของสายลมยามเย็น ที่สนามเด็กเล่นเก่าหลังโรงเรียนมัธยมปลายแห่งนั้น มันเป็นที่ประจำของเขากับ มิน รักแรกและรักเดียวที่ยังคงชัดเจนในความทรงจำ วันนี้ด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ดึงดูด เขากลับมายืนอยู่ที่นี่อีกครั้ง ชิงช้าตัวเดิมยังแขวนอยู่สีลอกล่อนไปตามกาลเวลา แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจของเอกกระตุกแรง คือร่างบางที่นั่งอยู่บนนั้นหันหลังให้เขา เส้นผมสีดำขลับยาวสลวยที่คุ้นเคย ปลายผมสะบัดเบาๆตามจังหวะการไกวชิงช้าช้าๆ หัวใจของเอกเต้นรัวราวกับจะหลุดออกมาจากอก มิน เขาเอ่ยเรียกชื่อนั้นแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน ร่างนั้นหยุดไกวชิงช้าแล้วค่อยๆหันกลับมา ดวงตากลมโตผิวขาวละเอียด ริมฝีปากอิ่มที่มักจะประดับด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน มิ้นยังคงเหมือนเดิมทุกประการ ราวกับเวลาสิบห้าปีที่ผ่านมาไม่เคยสัมผัสเธอเลยแม้แต่น้อย เอก ไม่เจอกันนานเลยนะ น้ำเสียงเธอยังคงหวานใสเหมือนวันวาน ความดีใจระคนแปลกใจถาโถมเข้าใส่เอก เขาก้าวเข้าไปหาเธออย่างไม่ลังเล มิ้นจริงๆด้วย ไม่น่าเชื่อเลย เธอยังดูเหมือนเดิมแปะ ไม่เปลี่ยนไปเลยสักนิด มิ้นยิ้มบางๆ เอกก็เหมือนกันนะ ยังชอบทำหน้าตกใจเหมือนเดิม ทั้งสองโห่ระออกมาพร้อมกัน ความรู้สึกเก่าๆไหลบ่ากลับมาเหมือนเขื่อนแตก พวกเขานั่งคุยกันบนชิงช้าตัวนั้น ผลัดกันไกวเบาๆเหมือนวันวาน เล่าเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมา เอกเล่าถึงงานที่ทำความฝันที่เปลี่ยนไป ส่วนมิ้น เธอยิ้มรับฟังมากกว่าจะเล่าเรื่องของตัวเอง เธอบอกเพียงว่าชีวิตก็เรื่อยๆไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้น เอกรู้สึกถึงความผูกพันที่แน่นแฟ้นขึ้นอีกครั้ง ราวกับว่าพวกเขาไม่เคยห่างกันไปไหน เมื่อพระอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำ มิ้นชวนเอกไปเดินเล่นรอบๆโรงเรียน พวกเขาแวะไปดูห้องเรียนเก่า แอบมองผ่านหน้าต่างเข้าไปเห็นโต๊ะเรียนที่เคยนั่ง มิ้นเล่าถึงเรื่องตลกๆที่เคยทำในห้องเรียน ทำให้เอกหัวเราะไม่หยุด ระหว่างที่เดินผ่านสนามบาสเก่า มิ้นหยิบลูกบาสที่วางทิ้งไว้ขึ้นมา แล้วลองชูตมันลงห่วงอย่างคล่องแคล่ว เอกมองภาพนั้นด้วยความทึ่ง ยังเก่งเหมือนเดิมเลยนะ มิ้นหันมายิ้มให้ มาเล่นด้วยกันสิ ทั้งสองผลัดกันชูตะลูกบาสหัวเราะคิกคัก มีบางจังหวะที่มือของพวกเขาสัมผัสกันโดยบังเอิญ เอกรู้สึกถึงกระแสไฟฟ้าอ่อนๆแล่นผ่าน แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่าความรู้สึกดีๆที่ได้ใกล้ชิดเธออีกครั้ง เย็นนั้น พวกเขาไปนั่งเล่นที่ริมสระน้ำของโรงเรียน มิ้นเอาเท้าจุ่มน้ำเบาๆเอกนั่งมองเงาสะท้อนของเธอบนผิวน้ำ ความรู้สึกรักที่เคยมีให้เธอในอดีตมันพลุ่งพล่านขึ้นมาอีกครั้งอย่างรุนแรง มิ้น ฉันดีใจมากเลยนะที่ได้เจอเธออีก เอกพูดขึ้นทำลายความเงียบ ฉันไม่เคยลืมเธอเลย มิ้นหันมายิ้ม ดวงตาของเธอเป็นประกายเศร้าๆ ฉันก็เหมือนกัน เอก ก่อนจากกันในคืนนั้น เอกรวบรวมความกล้าสารภาพความรู้สึกทั้งหมดที่เขามีต่อเธอ มิ้นรับฟังอย่างตั้งใจแล้วเธอก็โน้มตัวเข้ามากอดเขาเบาๆ สัมผัสนั้นอบอุ่นและอ่อนโยนอย่างน่าประหลาดใจ ขอบคุณนะเอก เธอกระซิบแล้วผละจากไป ทิ้งให้เอกยืนอยู่กับความหวังและความสุขที่เปี่ยมล้น วันรุ่งขึ้นเอกตัดสินใจโทรหาตั้มเพื่อนสนิทสมัยมัธยมอีกคนเพื่อเล่าข่าวดีที่ได้เจอมิ้น เฮ้ยตั้ม มึงเชื่อไหมกูกลับไปที่โรงเรียนเก่าเมื่อวานนี้ แล้วกูเจอมิ้นว่ะ เอกพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนที่เสียงของตั้มจะตอบกลับมาด้วยความงุนงง มิ้นไหน มิ้นที่เป็นแฟนเก่ามึงน่ะเหรอ เออดิ มิ้นคนนั้นล่ะ แม่งยังสวยเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนเลย กูโคตรดีใจ เอก มึงเมาปะเนี่ย ตั้มถามเสียงเครียด มิ้น มิ้นตายไปแล้วนะ ปีถัดจากที่เราจบม.ปลายไง อุบัติเหตุรถยนต์ ไปกับไอ้เฟิร์นเพื่อนห้องคิงอาตายทั้งคู่ เอกรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน หัวใจของเขาดิ่งวูบขนลุกซู่ไปทั้งตัว มึง มึงพูดอะไรของมึงวะตั้มอย่ามาล้อเล่นนะ กูจะล้อเล่นเรื่องแบบนี้ทำไม งานศพมันกูก็ไป มึงก็ไปไม่ใช่เหรอวะเอก ถึงตอนนั้นมึงจะยังช็อกช็อกอยู่ก็เถอะ ภาพความทรงจำอันเลือนรางค่อยๆชัดเจนขึ้นในหัวของเอก งานศพ โลงศพ ใบหน้าซีดเซียวของมิน ความจริงที่เขาพยายามจะลืมมันไปตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมา แล้วมินที่เขาเจอเมื่อวานนี้คือใคร เอกวางสายจากตั้มด้วยมือที่สั่นเทาเหงื่อการไหลท่วมตัว เขานั่งนิ่งอยู่บนโซฟาพยายามประมวลผลทุกอย่างที่เกิดขึ้น ทันใดนั้น เขาก็รู้สึกถึงลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านต้นคอ ทั้งๆที่หน้าต่างทุกบานในห้องปิดสนิท เอก เสียงหวานใสที่คุ้นเคยดังขึ้นจากด้านหลัง เขารู้สึกได้ถึงไอเย็นที่แผ่ซ่านเข้ามาไกล เอกค่อยๆหันกลับไปมองช้าๆ มิ้นยืนอยู่ที่นั่น ในชุดนักเรียนมัธยมปลายตัวเดิมที่เธอใส่เมื่อวันวาน รอยยิ้มของเธอยังคงอ่อนโยนเหมือนเดิม แต่ดวงตาของเธอกลับฉายแววเศร้าสร้อย และโหยหาอย่างประหลาด เธอมาได้ยังไง เอกถามเสียงสั่น ฉันไม่เคยไปไหนไกลจากเธอเลยนะเอก ตั้งแต่วันนั้น มิ้นตอบ ดวงตาของเธอจับจ้องมาที่เขาไม่วางตา ฉันรอเธอมาตลอด รอที่จะได้อยู่กับเธออีกครั้ง เอกรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง เมื่อมิ้นค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ สัมผัสอุ่นๆที่เขารู้สึกเมื่อวานนี้มันหายไปไหน หรือมันเป็นเพียงจินตนาการของเขาเอง ฉันคิดถึงเธอเหลือเกิน เอก เธอยื่นมือมาสัมผัสแก้มของเขา ไอเย็นเฉียบแทรกซึมผ่านผิวหนังของเอกจนเขาสะท้าน เอกถอยหลังครูด แต่แผ่นหลังของเขากลับชนเข้ากับกำแพงไม่มีทางหนี ไม่ต้องกลัวฉันนะ มิ้นกระซิบ เสียงของเธอเริ่มแหบโหยและเย็นชาลงเรื่อยๆ เราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปแล้วนะ เอก รอยยิ้มของมิ้นค่อยๆกว้างขึ้น เผยให้เห็นความมืดมิดที่อยู่เบื้องหลังดวงตาอันสวยงามคู่นั้น เอกกรีดร้องสุดเสียงแต่ไม่มีใครได้ยิน นอกจากเสียงหัวเราะแผ่วเบาของมิ้นที่สะท้อนก้องอยู่ในโสตประสาทของเขา ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เอกไม่เคยอยู่คนเดียวอีกเลย ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนทำอะไร เขามักจะรู้สึกได้ถึงไอเย็นที่วงเวียนอยู่รอบตัว ได้ยินเสียงกระซิบเสียงหวานๆของมิ้น และในยามค่ำคืนเมื่อเขาหลับตาลง ภาพของมิ้นในชุดนักเรียน พร้อมรอยยิ้มที่ทั้งงดงามและน่าสะพรึงกลัว จะปรากฏขึ้นในความฝันเสมอ ตอกย้ำว่าความรักของเธอจะติดตามเขาไปทุกหนทุกแห่ง ชั่วนิรันดร์